เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับคลิปนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ มาสอนท่านผู้ชมเข้าลิงก์โหลดกันนะครับก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์โหลดที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับโอเคก็เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาในเว็บนี้นะครับผมก็ ให้เลื่อนลงมาครับผมแล้วก็สังเกตที่ตรงนี้นะครับผมมันจะเขียนไว้ว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับโอเค ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับคลิกไปที่ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้เลยนะ คลิกไปเลยนะฮะคลิกไปครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามันเด้งไปเว็บอื่นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมคลิกกลับไปที่ข้างบนเลยนะครับคลิกที่แท็บด้านบนนะครับที่เขียนไว้ว่าเลข32เนี่ย คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมนี่ครับ เว็บนี้มันจะเด้งขึ้นมาครับให้ท่านผู้ชม กดกากบาทขึ้นกดกากบาททิ้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไหนนะครับแล้วก็กดกลับไปที่ Summoner นะครับผมโอเค มันจะติ๊กถูกนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับผมถ้ากดติดนะครับโอเคท่านผู้ชมก็กด continue นะครับตรงนี้เลยนะครับ โอเคถ้ามันเด้งไปเว็บอื่นกดเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเข้า Lazada เลยเฮ้ย โอเค กด เลื่อนทิ้งนะครับถ้ามันมีแท็บเพิ่มขึ้นมานะครับโอเคหรือว่าเด้งไปเว็บอื่นนะครับก็รอตรงนี้ก่อนนะครับ10 วินะครับเมื่อ มัน นับเสร็จแล้วนะครับก็มันมีเด้งขึ้นมาอีกแล้วกดกากบาททิ้งเรื่อยๆนะครับโอเคก็เอาเลื่อนลงมาครับผมถ้านับถึง0 วิแล้วนะครับผมโอเคกดรับลิงก์ตรงนี้นะครับผมก็เป็นภาษาอังกฤษจะเขียนไว้ว่า get link นะครับโอเค กดไปเลยนะ ถ้าเด้งไปเว็บอื่นก็กดเหมือนเดิมครับกากบาททิ้งกดกลับไปครับนี่ครับถ้ากดกลับมานะครับผมมันจะ เข้านะครับลิงก์โหลดให้เราแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม ก็สวัสดีครับ